สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมใน Android Gamer Thailand ก็ เป็นเกม Order and Cash 2 มั้งจำไม่ได้แหละ เดี๋ยวผมทิ้งชื่อเกมไว้ให้นะหาโหลดได้ใน Play Store นะเกมนี้ ก็ถือว่าเกมเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะเหมือนจริงนะครับผม โอเค นั่นแหละเราจะพาไปทำอะไรกันดี เดินตามไป ทะลุไป เดินลัดแม่น้ำ ขึ้นไป ผมลืมบอกอีกอย่างว่าเราสามารถว่ายน้ำได้ ผมจะว่ายให้ดูนะว่ายยังไง กระโดดลงน้ำป้อม กระโดดในน้ำก็ได้เหมือนเดอะซิมนะครับว่ายน้ำได้ นี่ปรับเป็นมุมมองนี้ก็ได้ แล้วก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ เหมือนเรานั่งในเรือนะครับผมแต่ที่จริงเราว่ายน้ำอยู่ โอเคก็ได้แต่จะได้นิดเดียว รู้แล้วเราจะหาอะไรทำนี่ เอาต่อเลยดีกว่า เสร็จแล้วเราค่อยไปจัดการหมี ควายใช่ไหมหมีควายอุ้ยก็จะจัดการมัน ซัดแม่งเลยเอาเลยเอาเลยอะไรอะไรจะไฟจะไฟ จะไฟจะไฟใช่ไหมจะไฟจะไฟไอเวนตายสักที เก็บครับผม ตอนนั้นไปมันนอนไหม เก็บให้หมด ยังไม่เสร็จ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้อยู่ทีเดียวนะลองกระโดดขึ้นหินไม้ ถอยหลังมัน นี่กลับหลังหันด้วย เขา นี่ปรับเป็นมุมมองอย่างนี้เดียว ดำน้ำนะครับผม ดำน้ำ โอ้ เยี่ย ไปเถอะ สุดยอดครับเกมนี้ เมืองริมผา โอเค เกมไม่หนุกเกมกราฟิกไม่ดีเราไม่เอามารีวิวนะ รายการนี้ต้องเกมกราฟิกดีเท่านั้น ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์ กันก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเค นี่เป็นทางรถไฟ แม่งกูไม่เห็นจะมีรถไฟวิ่งจะทำมาทำไมวะ นี่คือแบบแผนที่ เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เราจะต้องกลับไปแผนที่เดิม ไม่งั้นเราจะไปทางเมืองนะ โอเค ติด จะมีมันเป็นเกมออนไลน์นะต้องใช้เน็ตเท่านั้น จะวิ่งยังไงวะ กลับเข้าเมืองแล้ว ก็ขอจบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป จุบุจุบุรักนะทุกคน คำเตือน โปรด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และรายการนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และมีการกระทำที่ไม่สมควรลอกเลียนแบบ และมีภาษาที่รุนแรง ผู้ที่ต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ จากผู้หวังดีโดยรายการ Android Gamer Thailand